โอ้โอ้ละนอ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ละนอ
แม่กำลังออกไปนั่นเด้
มาแล้วหมู่สาม มาแล้วหมู่สาม หนาวไหมคุณ หนาวไหมคุณ ตอนนี้เราเริ่มหนาวแล้วนะ เชิญหมู่สามครับ มาในชุดการแสดง
นายหมูเชิญเลยค่ะ
พารา ชาละวันทุ่งเรียง จระเข้แสนดีในถ้ำธารา เมียหนึ่งคนนอนน้องหน้ามรเกินนี้ไม่มา วันหนึ่งสันเดสารวันจระเข้เทน้ำมา เจอผู้หญิงอาบน้ำ เจอผู้หญิงอาบน้ำ เหงื่อท่วมกระมังกระช่างเธออย่างนี้ เฮ้ เชิญสบาย
เอาแกนปักมานี่ เอาน้องมาหน่อย
เดี๋ยวย่างเข้าไปทางนี้ได้เป็น
เอาแกนมา
อ้าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกวลี หมวดเหลง วันนี้พวกเราจะมาแสดงหนังเรื่องศึกเสน่หาไกรทองชาละวัน EP 3 ฉากเกิดชาติกำเนิดสูง แต่ความคิดไหลลงสู่ที่ต่ำ สามารถติดตามได้ใน YouTube ช่อง 8 และเราจะมาแนะนำตัวละครกันค่ะ
ขอโทษ ติดตามช่อง 8 พอดี ฟ้าละครบ้านสวนคือไปไกลเลย
ดินแดงแสดงเป็นท่านชาละวัน
ไหนท่านชาละวัน เออ ข้าพเจ้ามีนามว่านายแค่ ได้ไหมว่า
อ๋อ แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
อะตอมแสดงเป็นผู้รับใช้ของท่านชาละวัน
ผมเป็นผู้รับใช้
นึกว่าไก่ทอง
ใช่ จะได้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย กำลังหิวพอดี
หนูดีแสดงเป็นนางวิมาลา
อ๋อ ชื่อนางวิมาลา
และเกวลีแสดงเป็นผู้รับใช้ของนางวิมาลา
ผู้ใด โอ้ หนูเตี๋ยว หนูก็เรียนเตี๋ยว หนูเป็นผู้รับใช้
เจ้ากลัวข้ามีเรื่องกับพวกมนุษย์อีกนะสิ อย่าห่วงเลย พี่แค่เผลอๆ เลยออกเล่นเท่านั้น
ข้ารู้เจ้าค่ะว่าเจ้าพี่เก่งกาจมีวิชามาก แต่ข้าก็อดห่วงไม่ได้ นี่จะบ่นได้ทุกวันเลยนะ ขนาดข้าฟังยังอดรำคาญไม่ได้เลยนะวิมาลา
ปาเธอสาวใส่ไปที่ออกเสียงดังดีเถอะ
ความห่วงใยกันมันห้ามกันไม่ได้หรอก
โอ้
แล้วถ้าเจ้าไม่สบายใจ พี่จะไปให้น้อยลงนะ
เจ้าค่ะ
ชาละวันบาด
เจ้าพี่ แต่วันนี้เจ้าพี่สัญญาว่าเจ้าพี่จะอยู่กับข้า
เอาหัวอย่างไร เนี่ยมันน่าชาละวันมีแขกกับหัวมันเอ้า แขกกับข้างหัวยังมันเนี่ยแขกมาช่วงๆนั้นคือแขกก็บาดเนี่ย ต่างบ่บาดอ่ะ เอา เอาหัว
พี่ผิดสัญญาเหรอ
นี่ ไม่อย่างก็บาดเนี่ยเนาะแขกเลยแขกเลย เพื่อนแล้วเพื่อนแล้วแขกหนาวอ่ะ เออ
แช่เป็นสัตว์น้ำ
อ่าแย่
ตัดฉาก สุราเจ้าค่ะ
ดูแลเจ้าค่ะ
ชิมหน่อยสิจ๊ะข้าให้บริวารแฟนไปซื้อมาน่ะเจ้าค่ะ
โอ้ข้าไม่กินเหล้าน่ะ
ท่านปู่นำไพไม่สั่งให้ข้าตั้งสติงดก่อนชั่วคราวก่อนดีกว่า
เอ้ย
กินจนบ่มีเสียงละ
กินสุราแล้วขาดสติ แต่ถ้ากินข้าวคงไม่เป็นไร
คักว่า
ท่านปู่นำไพไม่ได้ห้ามคงไม่เป็นไรหรอก
อืม
ท่านชาละวันยิ้มถึงหน้าตาโถ
เป็นไรเจ้าคะ
พี่แค่นี้พี่ขอไปพักก่อน
อืม ดูแลเจ้าค่ะ
พี่รอข้าก่อน กับข้าอยู่เลย นี่เป็นแผนของเจ้าใช่ไหมอีแรงน้ำเค็ม
เดี๋ยวพี่แดงกูได้เลยเพิ่นมาแล้วเบ้ยรอคักแต่เนาะพี่แดงเนี่ยเนาะใจยิ้มมึงเลยลูก อ่ะ มีแขกไปพี่แดงรอให้
เล่ห์กลใดจะใช้กับเจ้าพี่ได้ ถ้าเจ้าพี่ต้องการเจ้า แต่นี่เจ้าพี่เดินออกไปเอง แสดงว่าเจ้าพี่ไม่ต้องการเจ้าแล้ว ไม่จริง เจ้าไม่มีปัญญาอยู่กับเจ้าพี่ได้เจ้าเลยแกล้งข้าใช่ไหม
ตื่นเบิด ตื่นเบิด
อืม
ตกใจ
ข้าอาจจะจืดชืดไม่เก่ง
แม่น
แต่ข้าไม่เร่จับผู้ชายเหมือนเจ้า เพราะข้าสำนึกว่าอะไรควรไม่ควร
อืม
ไม่นัดด้านอย่างเจ้า มึง ถึงต้องขึ้นกูมึงเลยหรือ
อ้าว
เรื่องรายวันเสียดายที่เกิดมาเป็นเจ้าเป็นนาย
เออ ตบมัน อืม ตอนนี้เธอกำลังแกล้งกันเนี่ยชาละวันกำลังแกล้งก้นอยู่นะตอนนี้
แม่นายวิมาลาเจ้าคะ ท่านชาละวันมีกิจธุระที่จะคุยด้วยเจ้าค่ะ เชิญแม่นายเจ้าค่ะ
โอ้โห
ขอบน้ำใจเฉยไร ได้ยินเต็มสองหูหรือยัง
อืม
เป็นแล้ว
เนี่ย
อีวิมาลานะ
ตัดฉาก
อืม อันนี้ก็ตัดแต่ฉากอย่างนะ ตอนนี้ชาละวันกินฉากไปแล้ว
ท่านพี่ ท่านพี่อยู่ไหน ทำไมข้าหาไม่เจอ
อ๋อ ท่านพี่เดินสวนไปเมื่อกี้นะลูก
ไม่รู้เจ้าค่ะ
แล้วเจ้าพี่จะไปไหนไม่บอกใครได้ไง
ไม่รู้เจ้าค่ะ
อะไรอะไรก็ไม่รู้ นี่เจ้าพูดเป็นอยู่คำเดียวได้ไง
ข้าไม่รู้จริงๆ นะคะ
นางเฉยไลมันโง่ ถามอะไรไปก็ไม่ได้ความหรอกเจ้าค่ะ แต่มีที่หนึ่งที่แม่เจ้ายังไม่รู้
ว่าไง อ้าว
เปิด ข้าบอกให้เปิด กิริยามารยาทต่ำ เสียดายที่เกิดมาเป็นเจ้าเป็นนาง
ไม่ต้องมาดัดจริต เจ้าพี่ชาละวันของข้าอยู่ไหน
เจ้าพี่ไม่ได้อยู่กับเจ้าหรือ
เล่นละครเก่ง ข้าว่า
ไม่ยัง ไม่เบิดทางสิ เอ้า
เล่นละครเก่ง ข้าว่านะ เจ้าน่าจะไปเป็นจิ้งจกมากกว่าจระเข้ซะอีก
บื้อ
เปลี่ยนสีเก่ง
ห้องก็มีอยู่เท่านี้ เจ้าคงไม่โง่ค้นอีกหรอกมั้ง ออกไปประเดี๋ยวนี้
ข้าไม่ออก
ข้าชักจะหมดความอดทนกับเจ้าแล้วนะ เลื่อมลายวัน ออกไป
ข้าไม่ออก ทำไมข้าต้องเชื่อฟังเจ้าด้วย
ข้าเมียคนแรกของเจ้าพี่ ย่อมมีศักดิ์ศรีมากกว่าคนที่มาทีหลังอย่างเจ้า
จะมาก่อนมาหลังไม่สำคัญ สำคัญแค่เจ้าพี่รักใครมากกว่า จริงไหมนางคิ้ว
จริงเจ้าค่ะ
อีตาหง อีตาหง มึงกล้าตบคนของกูหรือ
เออ
คนของใครกูไม่สน
เออ
ถ้าใครมาเหิมเกริมกับแม่เจ้าวิมาลา ตบหมด
เออ เออ ไม่ใช่ ไอแออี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 แอ แต่มานี่หัวเขาออกแข้งซ้ายไปแล้วครับ แล้วนี้โดนศอกซ้ายศอกขวาครับ หัวเจ็ดสีคู่นี้น่าดูจริงๆ เลยครับ แต่เมื่อกี้นี่ฟันไปตามไมค์ไปแล้วหนึ่งดอกนะ เอตซินจ่าย 500 บาทนะ
ข้าชักจะหมดความ ข้าจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเจ้ายังคิดไม่ได้ นี่จะไม่ใช่แค่ตบ ตาหง ไป นี่มึงคิดจะตบกูง่ายๆ เหรอ
ตบไปตบมาตบโดนขาชาละวัน ชาละวันเดินขาเป๋ในช่วงนี้นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
สอนใจเรื่องศึกเสน่หาไกรทองชาละวัน